ณ หลักกิโลเมตรที่ 62 ถึง 63 ถนนสายแม่สอดตาก ซึ่งภูมิประเทศทั้งสองฟากถนน เป็นภูเขาสูง มีศาลตั้งอยู่ริมทางหลวงเส้นนี้ ที่ทุกคนรู้จักกันว่า ศาลเจ้าพ่อพะวอ ศาลเจ้าพ่อพะวอเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์แดนนักรบ ที่ชื่อว่าพะวอ ประวัติเล่ากันมาว่าพะวอเป็นชาวกะเหรี่ยง ที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้มีหน้าที่เป็นนายด่าน แม่ทัพที่แม่ละเมาครั้งที่พม่า ยกทัพเข้ามาทางด่านแม่ละเมา พะวอได้ขึ้นขี่ช้าง ท้ารบศึกกับนายทหารพม่า จนตัวเองต้องจบชีวิตณบริเวณเทือกเขาแห่งนี้ ชาวบ้านเชื่อต่อๆกันมาว่า วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของนักรบกะเหรี่ยงผู้นี้ ยังคงสถิตอยู่ณบริเวณนี้ จึงได้สร้างศาลขึ้นมา รูปหล่อของพระวอนั้นมีขนาดเท่าองค์จริง ปรากฏในท่ายืนมือขวาถือหอกอันสำคัญ ที่ดวงตาทำหน้าที่เสาะแววตาดุดันดั่งนักรบผู้กล้าหาญ ตามคำเล่าลือที่พอจะเชื่อถือได้เล่าว่า คำนำหน้าของชายชาวกะเหรี่ยงนั้น จะต้องมีคำว่าพระ อยู่เสมอ ซึ่งแน่นอนว่าพะวอเป็นกะเหรี่ยง พระก็คงไม่แปลเป็น พระแน่ ส่วนคำว่าวอนั้น คำที่ใช้เป็นชื่อตามคำหลัง ถ้าแปลงเป็นไทยออกมาก็หมายความว่า แดง และถ้าแปลออกมาอย่างสมบูรณ์ พะวอก็คือในแดนแบบกะเหรี่ยงนั่นเอง มีเรื่องเล่าต่ออีกว่า คราวหนึ่ง ได้มีการเตรียมศึกของพม่า ที่จะเข้ามาตีไทย เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างปลายอยุธยา ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พม่าเข้ามาทางด่านแม่ละเมาเช่นเคย พระวอในด่านบ้านแม่ละเมา พร้อมกับลูกบ้าน ได้ออกไปหาข่าวดังเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ทัพหน้าของพม่ายกมาถึง ปะทะกับกองลาดตระเวนของชาวกะเหรี่ยง บ้านแม่ละเมา ทั้งสองฝ่ายสู้รบกันดุเดือดล้มตายกันไปทั้งสองฝ่าย ส่วนพะวอขุนศึกกะเหรี่ยง ขึ้นนั่งช้างเข้ามาต่อสู้กับพม่า เนื่องจากกองกำลังที่มากกว่าของพม่า และเป็นกองทัพหน้าด้วย ไม่ใช่กองลาดตระเวนดังเช่นทุกๆปีที่ปะทะกันมา ช้างศึกของพะวอนั้น เข้าต่อสู้กับแม่ทัพพม่า การต่อสู้ตัวต่อตัวบนหลังช้างเกิดขึ้น ท่ามกลางสายตาของนักรบทั้งสองฝ่าย นายทัพพม่าได้จังหวะ พะวอในด่านกะเหรี่ยงชะตาขาดพลาดท่า ถูกนายทัพพม่าฆ่าตายบนหลังช้าง ณบริเวณเทือกเขาแห่งหนึ่ง จบชีวิตนักรบ สู่นายด่านบ้านแม่ละเมา และชาวบ้านคนกะเหรี่ยงแม่ละเมาถูกเข็มฆ่า และถูกจับเป็นเชลยจำนวนมาก สำหรับกรณีพะวอนั้น คาดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างปลายสมัยอยุธยา สมัยกรุงธนบุรี หรือต้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะเรื่องราวต่างๆยังเป็นที่กล่าวขานกันในหมู่ผู้เฒ่าผู้แก่ คนกะเหรี่ยง